โลงศพอะมีไว้ใส่คนตายนะ ไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่ เคยถามตัวเองไหมว่าเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อเพื่อกินเพื่อเที่ยวเพื่อนอน แล้วไปวันๆทำงาน เลี้ยงลูกสุดท้ายแก่มาแล้วตายไปมันแค่นี้เองเหรอชีวิต อยากให้แม่อาร์ตแนะนำกับผู้ใหม่ที่จะเข้ามาศึกษาพระธรรมค่ะ เป็นผู้ใหม่ใช่ไหมคะลูก เอ่อถ้าเป็นผู้ใหม่เนี่ย แม่อาร์ตมองว่าศึกษาพระสูตรนะคะ พุทธวจนะเนี่ยอาจจะศึกษา พระสูตรที่จำเป็นที่นำไปใช้ในชีวิตนะคะ ที่จำเป็นในการที่จะเป็นหลักเป็นเป้าหมายของของเรา แต่สำหรับแม่อาร์ตเองเนี่ยแม่อาร์ตเป็นคนที่เหมือนชอบอะไรที่มันเป็นทางลัดแม่อาร์ตก็จะแบบว่าเอ๊ะหลักการของพระพุทธเจ้าคืออะไร หลักการของพระพุทธเจ้าคือท่านพยายามจะมาสื่อสารพวกเราว่าตอนนี้พวกเรากำลังทุกข์กับของปลอมอยู่นะ เรากำลังมีชีวิตอยู่ภายใต้ ของปลอมซึ่งเขาจะเหวี่ยงให้เราสุขให้เราทุกข์อยู่ตลอดเวลา เอ่อถ้าพูดแบบว่าภาษาธรรมะหน่อยเขาก็จะเรียกว่าตัวขันธ์ห้าเนี้ยขันธ์ห้าก็คือตัวแม่อย่างตัวแม่อาร์ตอย่างเงี้ย ก็จะมีประกอบด้วยเนี่ยเอ่อ รูปนะคะคือตัวรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรากำลังมาหลงตรงเนี้ยพอเรามาหลงตรงนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการที่เราจะออกจากความหลงตรงเนี้ยนะคะเพื่อพบสุขที่แท้จริงว่า อันนี้คือตัวปลอมของเราเนี่ยเราต้องมาพิจารณาให้เห็นเป็นสัจจะความจริงนะคะว่า ตัวขันธ์ห้าที่แม่อาร์ตพูดถึงก็คือตัวเราที่เราตั้งอยู่หรือพวกหนูที่อยู่ที่บ้านเนี่ย มันไม่ใช่พวกตัวพวกหนูนะวิธีการที่พวกหนูจะทำให้เห็นว่า ขันธ์ห้ามันไม่ใช่เราได้ยังไงเราต้องมาพิจารณาความความเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ความ เสื่อมไปของขันธ์ห้าแล้วก็การการดับไปถ้าพูดแบบสั้นๆแล้วก็คือการพิจารณาการเห็นเกิดดับ ถ้าพวกหนูพิจารณาการเห็นเกิดดับไม่ว่าจะเป็น ถ้าอย่างในกรณีของรูปอะค่ะ รูปเนี่ยพวกหนูก็พิจารณาว่า ร่างกายเรามันมันมีริ้วรอยเหี่ยวย่นอย่างแม่อาร์ตเนี่ยริ้วรอยต่างๆผมหงอก เต็มหัวอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าความเสื่อมในร่างกายอ่ะมันมันเกิดแล้วมันเสื่อมได้ไหม เราเห็นด้วยตัวเราเองปัจจตังเลยค่ะเฉพาะตนเลยแล้วว่าเออร่างกายเรามันเสื่อมจริงๆอ่ะ คือร้อยปีไม่เกินร้อยปีเราก็ต้องตายแน่นอนหรือบางคนถ้าอายุยืนหน่อยก็อาจจะร้อยกว่าปีแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องตายทุกคนนะคะอันนี้มันเป็นความจริงของชีวิตอ่ะเราต้องยอมรับให้ได้ถึงวันนี้เราจะยังหนุ่มอยู่แต่ว่า แม่อาจจะย้ำอีกอย่างหนึ่งว่าคือความตายอ่ะเราประมาทไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า จะหนุ่มจะแก่เนี่ยก็ต้องตายด้วยกันแล้วไม่ได้มีอะไรมาการันตีได้เลยนะลูกว่าเอ่อเราหนุ่มเนี่ยเราจะตายช้ากว่าคนแก่ โอเคแหละโดยหลักการอ่ะมันอาจจะมองว่า เออยังไงเรายังเราเดี๋ยวคงตายเช้าแต่หนูต้องอย่าลืมว่าแบบ แม่อาร์ตชอบคำคมของทางโลกคำหนึ่งที่เขาพูดแล้วแม่อาร์ตรู้สึกว่ามัน มันถึงใจดีก็คือคำว่าแบบโลงศพอะมีไว้ใส่คนตายนะ ไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่ ซึ่งมันก็คือเรื่องจริงเราจะเห็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าข่าวทั่วไปอยู่แล้วว่า เด็กก็ตายได้นะคะวัยรุ่นก็ตายได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนแก่เพราะฉะนั้น ถึงแม้เราจะวัยไหนก็แล้วแต่ถ้าเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเนี่ยมันก็จะสามารถให้เราดำเนินชีวิตได้ ได้แบบไม่ประมาทแล้วก็เราก็จะรู้ว่า สรุปแล้วในชีวิตของเราอ่ะเราต้องการอะไรกันแน่นะคะ เคยถามตัวเองไหมว่าเกิดมาเพื่ออะไรนะคะ เราเกิดมาเพื่ออะไรเราเกิดมาเพื่อเพื่อกินเพื่อเที่ยวเพื่อนอน แล้วไปวันๆทำงาน เลี้ยงลูกสุดท้ายแก่มาแล้วตายไปมันแค่นี้เองเหรอชีวิต มันมีแค่นี้เองเหรอเรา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 ลองถามตัวเองดูนะคะ แล้วณเวลานี้เรามาเจอคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเราต้องยิ่งรู้สึกว่า ท่านสอนนะว่าตัวเราเนี่ยมันทุกข์นะเพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาด้วยตัวเองว่าทุกข์ได้ เราก็พอเราพิจารณาแบบนั้นแล้วเนี่ย เราก็หาทางเดินออกจากทุกข์สิ พระตถาคตท่านก็ตรัสคำสอนไว้แล้วว่าก็คือมรรคแปดนะคะมรรคแปดก็คือทางเดินออกจากทุกข์เรามารู้อริยสัจสี่นะคะว่าทุกข์คืออะไรเหตุเกิดแห่งทุกข์คืออะไรทางทางดับคืออะไรทางเดินให้ถึงความดับแห่งทุกข์คืออะไร เราก็เดินตามในสิ่งที่ท่านบอกพอเราเป็นผู้ใหม่เราก็อาจจะพิจารณาอาจจะเรียนรู้พระสูตรไปได้ระดับหนึ่งก่อนนะแม่อาร์ตมองว่าแบบนั้น แล้วส่วนในชีวิตประจำวันน่ะถ้าให้แม่อาร์ตแนะนำแม่อาร์ตก็ฝึกได้เลยว่าถ้าถ้าพวกหนูอยากรู้วิธีการนำธรรมไปใช้ในชีวิตในเชิงลึกในทุกมิติอ่ะ เอ่อถ้าแม่อาร์ตเห็นหนังสือที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านทำนะคะเกี่ยวกับฆราวาสชั้นเลิศเนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็จะดีมากเพราะว่าจะบอกถึงวิธีการที่เราจะเกี่ยวข้องกับผู้คนในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่นะคะหรือว่าลูกของเราหรือว่าเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องอะไรพวกนี้ค่ะ หลักธรรมแบบนั้นเนี่ยพระตถาคตท่านท่านตรัสไว้หมดเลยว่าหนูจะเกี่ยวข้องกับคนอื่นยังไงรวมทั้งเรื่องของการใช้จ่ายทรัพย์ในชีวิตควรจะแบ่งทรัพย์ยังไง ถ้าเราเดินตามทางที่พระองค์สอนได้เมื่อไหร่ในชีวิตในมิติของการใช้ชีวิตในประจำวันของหนูอะ หนูทำแบบนั้นไปเรื่อยๆแม่อาร์ตมองว่าทางมันจะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม เพราะว่าเราไม่ได้นอกแนวอะค่ะเราเราเดินตามสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านสอน แล้วสุดท้ายพอเรา เราใช้ชีวิตได้ดีได้ปกติสุขจนวันหนึ่งเราเกิดความรู้สึกว่าเออ พิจารณาถึงความไม่เที่ยงได้พอพิจารณาถึงความไม่เที่ยงได้เนี่ยเราก็จะเริ่มเข้ามาสู่สมตนิยามตรงที่เราจะเห็นทุกอย่างอะ มันเป็นเพียงแค่ผ่านมาและผ่านไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเหมือนเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นนะคะอันนี้ก็จะเป็น พอเริ่มเบื่อหน่ายคลายกำหนัดนะคะจนสามารถพิจารณานะคะเดินมรรคจนหลุดพ้นได้อันนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดที่พระพุทธองค์ท่าน การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยด้วยเหตุอันนี้ด้วยเหตุที่ท่านน่ะ จะมามาแนะนำแนวทางให้พวกเราออกจากทุกข์ทั้งปวงนะคะตอบยาวนิดนึงเพราะว่าคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ที่ศึกษาเข้ามาใหม่ด้วยแล้วก็ทีมงานจะได้เอาเอาสิ่งที่แม่อาร์ตพูดอันนี้ไปทำคลิปเพื่อที่จะจะเป็นการเสนอแนวทางให้กับให้กับคนที่เข้ามาใหม่นะคะหรือว่า คนที่ติดปัญหาเหมือนที่ปิยวันบอกแม่มานะคะ เราก็จะได้ช่วยให้คนอื่นแม่อนุโมทนาสาธุกับหนูนะคะที่ถามคำถามดีๆมาแล้วเดี๋ยวหนูก็จะได้เป็นเหตุปัจจัยที่จะเป็นรัตนห้าที่หาได้ยากในโลกนะคะที่ถามคำถามมาให้แม่อาร์ตได้ตอบเพื่อที่จะ ให้ได้เผยแผ่คำสอนพระพุทธเจ้านะคะแนวทางการนำธรรมไปใช้นะคะ